สวัสดีค่ะ พบกับร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นุ่มนิ่มมาขาย L5018 นะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นเลยนะคะ ด้านหน้าผานพวนแล้วก็ตัวโรตารี่นะคะ รถคันนี้เป็นรถที่ใหม่มากๆเลยนะคะ จดทะเบียนปี 63 นะคะ เดือนกรกฎาคมปี 63 นะคะ ใหม่มากๆเลยไปพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นคุ้มๆค่ะลูกค้า 615,000 บาท รถคันนี้สวยมากๆค่ะ ทำงานน้อยค่ะ ทำงานอยู่ที่ 464 ชั่วโมงการทำงานนะคะ สีสันเดิมๆทั้งคันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเหมือนรถใหม่เลยนะคะ สวยมากเหมือนรถใหม่เลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีที่ติค่ะลูกค้าสวยจริง ๆนะคะ สีสันเดิมๆทั้งคันนะคะ ยางดี4เส้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เทียบรถใหม่ได้เลยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ คลัตช์ไม่เคยแกะนะคะ คลัตช์ไม่เคยแกะมาร์กเดิมยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า L5018 คันนี้สวยจริง ๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม่มีที่ตินะคะ ยางดีทั้ง4เส้นค่ะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ ราคา 615,000 บาทมาพร้อมกับนะคะผานพวน DH246F Heavy Part ตัวนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นครบนะคะ คุ้มจริง ๆนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ย้ำนะคะ ซินไม่เคยแกะเปลี่ยนนะคะ สวยๆเลยนะคะ รถคันนี้ใหม่จริงๆค่ะ ใหม่มากเลย รถปี 63 ทำงาน 464 ชั่วโมงการทำงานค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหา L5018 สภาพนางฟ้านางฟ้านะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ ยังมีความใหม่อยู่นะคะ รถคันนี้นะคะ ยังมีความใหม่อยู่นะคะ มาพร้อมโรตารี่ตัวนี้นะคะ 183F 183F นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สีสันเดิมๆค่ะ สีสันเดิมๆ RX 183F เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบฟังเสียงกันนะคะ L5018 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันสักนิดนะคะ รถคันนี้สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ ฟังเสียงนะคะ ปกติทุกระบบนะคะ แน่นๆค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ยกด้านหน้าค่ะ ขึ้นลงปกตินะคะ ปกติทุกระบบค่ะ ลูกค้าที่ได้ไปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถคันนี้เทียบรถใหม่ได้เลยนะคะ สวยทั้งคันเลยนะคะ สวยทั้งคันเลยนะคะ สวยทั้งคันเลย สำหรับรถ L5018 นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 097-971-2677 นะคะ 0817682479 นะคะ ร้านสมคิดการค้า ตั้งอยู่ที่นะคะ บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวให้ช่าง ขับขี่เดินหน้าถอยหลังให้ดูหน่อยค่ะ รถคันนี้เทียบรถใหม่ได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยมากๆนะคะ สวยมากๆ L5018 นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ นางฟ้าเกรด A เลยนะคะ รถคันนี้ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 097-971-2677 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ